ขอเรียนเชิญครับ
เรียนท่านไพรัตน์ เพชรยวน รองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา ว่าที่ร้อยตรีพัสวัตร กุระวัน ผู้อำนวยการศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรป่าชายเลน 24 ตะกั่วทุ่ง พังงา ก่อนอื่นเลยในนามของสายการบินไทย Vietjet ไทยแลนด์ ผมรู้สึกอบอุ่นนะครับ ที่ได้เห็น ผู้เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ แล้วก็บรรยากาศอากาศรู้สึกวันนี้ชุ่มชื่น แล้วก็อากาศดีนะครับ ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ในนามของสายการบินไทย Vietjet แอร์ ผมรู้สึกยินดีนะครับ ที่ได้มีการสานต่อกิจกรรมไทย Vietjet Fly Green Forest นะครับ Mangrove 3 หรือครั้งที่ 3 ในวันนี้ที่จัดขึ้น ที่ จังหวัดพังงานะครับ โดยในการจัดงานในครั้งนี้นะครับ ทางสายการบินไทย Vietjet เราได้ร่วมกับมูลนิธิชัยพัฒนานะครับ เพื่อเดินหน้าโครงการปลูกป่าชายเลนเพื่อความยั่งยืนของระบบนิเวศนะครับ ณ โรงเรียนคลองเคียนรัฐราษฎร์รังสรรค์ ตำบลคลองเคียน อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงานะครับ สายการบิน Vietjet แอร์ไทยแลนด์เรามุ่งมั่นที่จะอนุรักษ์ สิ่งแวดล้อมให้เกิดความยั่งยืนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการลดการปล่อยก๊าซ เรือนกระจก เพราะว่าสายการบินไทย Vietjet แอร์ สายการบินไทย Vietjet แอร์เองนะครับ เป็นหนึ่งอุตสาหกรรม ที่เราสร้างผลกระทบยอมรับว่าเราได้สร้างผลกระทบในเรื่องของการปล่อยก๊าซหรือมลภาวะทางด้านอากาศนะครับ เราจึงมีแนวคิดริเริ่มในการสานต่อกิจกรรม เสริมสร้าง การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนนะครับ และในวันนี้ ในนามสายการบิน Vietjet แอร์ไทยแลนด์และมูลนิธิ ชัยพัฒนาได้เดินหน้าเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวในประเทศไทย พร้อมแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ณ โรงเรียนคลองเคียนรัฐราษฎร์รังสรรค์ เราจะร่วมปลูกป่าชายเลนเพื่อให้บรรลุเป้าหมายจำนวน 100,000 ต้นในปีนี้นะครับ และ ผมเชื่อมั่นว่ากิจกรรมในวันนี้ จะเป็นส่วนสำคัญ เพื่อพัฒนาอย่างยั่งยืนและยกระดับคุณภาพชุมชนโดยตรงนะครับ และก็โดยรอบ ชุมชนนะครับ ซึ่งสอดคล้องกับพันธกิจหลักของมูลนิธิชัยพัฒนานะครับ ในการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของสังคมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับ พร้อมทั้งส่งเสริมสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแก่ประชาชนทั่วไปนะครับ ผมในนามของสายการบินไทย Vietjet แอร์ ต้องขอขอบคุณผู้มีส่วนร่วมให้การสนับสนุน กิจกรรมในวันนี้ให้เกิด และเรา มุ่งมั่น และตระหนัก เพื่อที่จะสร้างให้เกิดความยั่งยืนของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในวันนี้นะครับ สุดท้ายนี้ ผมขอขอบพระคุณ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน สื่อมวลชนทุกท่านที่เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ ขอขอบคุณครับ
ครับขอขอบคุณรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการบิน Vietjet ไทยแลนด์เป็นอย่างสูงครับลำดับต่อไปขอเรียน